ผู้นำในเทคโนโลยีและนวัตกรรมด้านพลังงานเพื่ออนาคตที่ดีกว่า พลังงานบริสุทธิ์ พลังเพื่ออนาคต Energy Absolute Energy for Future
สนับสนุนรายการโดย บริษัทศรีราชาฮาร์เบอร์จำกัดมหาชน
นะคะกลับมาดูตลาดหุ้นไทยนะคะ ล่าสุดดัชนีลงไป สองจุดหนึ่งสี่ จุดค่ะ อยู่ที่ระดับ หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบหกจุดห้าแปด จุด มูลค่าการซื้อขาย สามพันสองร้อยสิบเก้า ล้านบาทค่ะ ส่วน สิบ อันดับหลักทรัพย์ที่มีมูลค่าการซื้อขายสูงสุด อันดับที่หนึ่ง ปตท.สผ.ค่ะ บวกขึ้นมา สองบาทห้าสิบ นะคะ อยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด บาท อันดับที่สอง บี ดี เอ็ม เอส ค่ะ ไม่เปลี่ยนแปลง ยี่สิบแปด บาท อันดับที่สาม ธนาคารกรุงเทพนะคะ บวกขึ้นมา ห้าสิบ สตางค์ อยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด บาทอันดับที่สี่ เอ โอ ที ค่ะ ลงไป ห้าสิบ สตางค์ อยู่ที่ เจ็ดสิบเอ็ดบาทห้าสิบ อันดับที่ห้า เดลต้า อ่อนตัวลงไป สี่ บาทค่ะ อยู่ที่ หกร้อยหกสิบหก บาท อันดับที่หก ที ยู ค่ะ บวกขึ้นมา ยี่สิบ สตางค์ อยู่ที่ สิบแปดบาทแปดสิบ อันดับที่เจ็ดนะคะ เอส พี เอ ซี เค บวกขึ้นมา สี่สิบ สตางค์ อยู่ที่ สี่บาทเจ็ดสิบ อันดับที่แปด ซี พี ออล ค่ะ ลงไป ยี่สิบห้า สตางค์ อยู่ที่ อ่า ห้าสิบแปดบาทยี่สิบห้า สตางค์อันดับที่เก้า เอส ซี บี ค่ะ ลงไป ห้าสิบ สตางค์ อยู่ที่ หนึ่งร้อยหก บาท และอันดับที่สิบ ปตท.ไม่เปลี่ยนแปลงนะคะ สามสิบสี่ บาท ยี่สิบห้า สตางค์ค่ะ วันนี้ก็ค่อนข้างจะหลากหลายกลุ่มนะคะ ใน most active ค่ะ
ก็ก็ต้องถือว่ากลุ่มพลังงานมาช่วยพยุงไม่ให้ตลาดหุ้นลงผันผวนรุนแรงนะครับ
ค่ะ
เดลต้ายังตอกย้ำมาเป็นหุ้นที่ชี้นำตลาดแดงแล้วตลาดก็แดงด้วย
ค่ะ
ไม่จะลงไม่มากก็ตามนะครับแต่ว่าถือว่าเราลงไม่เยอะนะครับคือไม่อยากจะลงอ่ะ
ค่ะ อืม
ถือว่าปรับตัวลงสองสามจุดดัชนีเรื่องจิ๊บจ้อยเล็กน้อย
แต่รอบนี้ก็ต้องบอกว่า หนึ่งพันหกร้อย จุดเนี่ยก็เป็นด่านยากสำหรับรอบนี้นะคะ ก็ดูเหมือนว่ามีความพยายามจะขึ้นไปแต่ว่าก็ไม่สามารถนะคะ ก็มีการอ่อนตัวลงไป แต่ก็เชื่อว่าสัปดาห์นี้เรามีเรื่องของผลประกอบการไตรมาสที่สาม โดยเฉพาะกลุ่มธนาคารนะคะ ที่ถูกคาดหมายว่าจะออกมาดีและดีกว่าที่คาดการเอาไว้ด้วยนะคะ เพราะว่าถ้าออกดูจากสองแบงก์ก่อนหน้านี้ทั้ง ทิสโก้แล้ว เค เค พี ก็ถือว่าผลประกอบการเนี่ยออกมาดีตามคาดนะคะ วันนี้แล้วก็พรุ่งนี้นะคะ ก็น่าจะเป็นคิวของแบงก์ใหญ่อย่างวันนี้เดี๋ยวรอ ที ที บี นะคะ ในส่วนของ บี บี แอล เอส ซี บี แล้วก็ เค-Bank ด้วยค่ะ ว่าจะออกมาไปตามคาดหรือไม่ค่ะ
ครับ
สำหรับกลุ่มธนาคารค่ะ
จ้าชีพวันนี้ก็รู้สึกว่าจะปฏิกิริยาเป็นเชิงลบนะฮะลงไป
ค่ะ
สิบสามบาทเก้าสิบ ครับ
อืม
เออความจริงเนี่ยถ้าถ้าจะล้มเลิกเนี่ยมันทุกอย่างมันจะกลับไปเหมือนเดิมนะ
ค่ะ
แจ๊สอีฟเนี่ยคนจะคงไปอยู่แถวสิบบาทนะ
อืม
แล้วเงินปันผลก็คงจะดีต่อต่อเนื่องแต่ว่าไม่รู้สิราคาหุ้นมันก็
ค่ะ
กลับแปรปรวนนะครับ
ค่ะ หรืออาจ
เดี๋ยวเราเราประกาศชัดเจนอีกว่าว่าทาง Advance ยังไงแต่ว่าขณะนี้เนี่ยไม่ไม่ประกาศเป็นทางการแต่ว่า ผู้นักลงทุนส่วนใหญ่ก็ประเมินแล้วนะวงแตกแล้ว ลิเกเลิกแล้วเก็บขาด
อืม ค่ะ ก็แต่ว่านักลงทุนก็อาจจะยังรอความชัดเจนนะคะ ว่าตราบใดที่ Advance ยังไม่ประกาศออกมาเป็นทางการว่ามีการล่มดีลนี้นะคะ มันก็ยังเดินอยู่บนความไม่แน่นอน ก็เลยอาจจะทำให้ราคาเนี่ยยังคงผันผวนจนกว่าที่จะเห็นความชัดเจนออกมาจากทาง Advance นะคะ ก็น่าจะทำให้ราคาของ JASIF เนี่ยมีทิศทางที่เราจะได้เห็นแล้วล่ะค่ะ ว่าจะไปต่ออย่างไรนะคะส่วนวันนี้เนี่ยนะคะ เดี๋ยวเราก็คงจะต้องรอดูในส่วนของตัว True กับ ดี แท็ก นะคะ ว่าจะอย่างไร สำหรับการควบรวมนะคะ ถือว่าเป็นดีลใหญ่ที่รอคอย แล้วก็มีทั้งเสียงที่คัดค้าน แล้วก็เสียงที่เห็นด้วยนะคะ สำหรับ True กับ ดี แท็ก ค่ะ
นี่จะจะล้มเหมือนเนี่ยเปล่า
อ่า
Advance กับกับเอ่อแจ๊สอะ
JASIF นะคะ อ่า เราก็ต้องเดี๋ยวรอดู อ่ะ แต่วันนี้นะคะ ทิศทางจะอย่างไรต่อไป พูดคุยคุณธวัชชัย อัศวพรชัยค่ะ รองกรรมการผู้จัดการของบล เอ เอส แอล ค่ะ สวัสดีค่ะ คุณธวัชชัยค่ะ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับคุณนาฏดีคุณสุนันท์และท่านนักลงทุนผู้รับชมรับฟังทุกท่านครับ
ครับโอ้ตลาดเมื่อวานนี้หงอยมากนะ วอลลุ่มก็หาย
ครับ
นะ คือคือแล้วก็การซื้อขายแต่ละกลุ่มก็น้อยมากเลยนะ มันเกิดอะไรขึ้นตลาดจะเข้าสู่ภาวะ หมีอีกแล้วเหรอ
ก็มีความเป็นไปได้สูงเหมือนกันเพราะว่าจะมีอยู่สองกลุ่มหลักที่ที่เทรดน้อยลงไปอย่างมีนัยสำคัญก็คือทางด้านสถาบันกับทางด้าน นักศึกษาที่ที่เทรดน้อยเลยจะเห็นเป็นภาพนั้น เอ่อแล้วก็ตัวของ เอ่อ sentiment ตลาด เหมือนกับว่า เอ่อพอพอมามาถึงแนวต้านเนี่ยอย่างอย่างเราต้องเข้าใจอย่างหนึ่งว่าตัวของเซ็ตที่ขึ้นมาหนึ่งห้าเก้าเจ็ด หนึ่งห้าเก้าสาม หนึ่งพันหกร้อยเนี่ยจะเป็นแนวต้านที่สำคัญ และที่ผ่านมาเนี่ย คือ เอ่อเราอะกังวลใจกันทั่วโลกเลยกังวลใจในเรื่องราวของภาวะเศรษฐกิจถดถอยเพราะว่า สัญญาณดอกเบี้ยของสหรัฐอเมริกาเองไม่มีท่าทีว่าจะชะลอตัวเลย
ค่ะ
นะครับเพราะว่าตัวเลขตัวเลขทุกอย่างดีหมดเลย
อืม
ใช่ไหมผลประกอบการกลุ่มธนาคารของเขาออกมาดีดีดีหมดทุกอย่างจนทุกคนกลัวกันว่า เฟดเองจะไม่หยุดที่อัตราดอกเบี้ยแล้วจะนำไปสู่ภาวะถดถอยคือกลัว
อืม
พอกลัวพวกทุกคนก็จะโปรเทคตัวเองอันนี้คือภาพใหญ่
อืม
อันนี้มาภาพย่อยของเอ่อของตลาดหุ้นบ้านเรากันบ้างไม่เซ็ต เซ็ตก็รอเรื่องราวของตัวนี้เนี่ย คือเรื่องราวของผลประกอบการ นะครับแล้วก็ อย่างเรื่องราวของ Advance กับ JASIF เรื่องราวของ ดี แท็ก กับเอ่อ ดี แท็ก กับ True เนี่ย มันก็ต้องตัดสินกันออกมา ถูกไหมฮะ
ค่ะ
จริงๆแล้วเราถ้าถ้าเราดูทฤษฎีเราก็จะรู้แล้วว่าเคสของเอ่อ ดี แท็ก กับ True จะต้องออกมาเป็นยังไง ถูกไหมฮะแต่เรื่องราวของ
ค่ะ
Advance กับ JASIF เนี่ยมันก็อยู่ที่การต่อรองกัน
อืม
นะครับว่าใคร ใครจะได้ประโยชน์ใครจะได้เสียประโยชน์อย่างไรกันบ้างฝั่งหนึ่งถ้าไม่ได้ Advance คุณก็จะต้องมีภาระละ อีกฝั่งหนึ่ง ต้องการที่จะขยายธุรกิจ ใช่ไหมฮะอันนี้อันนี้ก็จะเป็นเรื่องราวอีกกลุ่มหนึ่งเพราะงั้นพอถามว่า แล้วจะออกมาอย่างไรอย่างวันนี้เราก็ต้องรอดูกันต่อไปว่า ดี แท็ก กับ True เป็นอย่างไร
อืม ค่ะ
จะพิจารณาในแง่ของผู้ประกอบการ หรือ จะพิจารณาในแง่ของการให้ประโยชน์กับผู้บริโภค
อืม
ถูกไหมครับ
ค่ะ
อ่ามันก็ต้องตัดสินใจกัน
อืม
ว่าคุณจะพิจารณาในแง่อย่างไรซึ่ง ซึ่งโดยธรรมาภิบาลหรืออะไรบาบาบาก็ว่ากันไปคุณก็ต้องตัดสินใจออกมาทางไหนคุณรู้กันอยู่แล้ว ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
นะอันนี้นี่ก็คือเรื่องราวที่เกิดขึ้นในประเทศถามว่ามันมีทางออกไหมมีทางออกแต่ยังไม่ตัดสินใจกัน
ครับ
อืม
แค่นั้นเองเนาะ
ค่ะ
ครับครับอ่าก็นักลงทุนจะทำไงเนี่ย รายย่อยๆของเรา เฝ้าดู
นักทุนรายย่อยก็รอที่แค่นั้น อย่างอย่างพอเด้งขึ้นไปเนี่ยนักทุนรายย่อยส่วนใหญ่ก็จะขายออกมานะ จะสังเกตได้ว่าก่อนก่อนวันเมื่อวานนี้เมื่อเมื่อวานเป็นวันพุธวันอังคารรายย่อยขายนะ
ค่ะ
ใช่ไหมฮะรายย่อยขายตรงประมาณพันห้าร้อยเก้าสิบกว่านะ
อืม
ถ้าคุณจำกันได้ย้อนหลังกลับไป
อืม
ใช่ไหมฮะ
ครับ
ก็รายย่อยก็ไม่ต้องทำอะไรเพราะว่าถ้าเราดูจากตรงนู้นพวกเราจะเห็นว่ารายย่อยขาย รายย่อยรอซื้อวันนี้นั่นเองหนึ่งห้า เอ่อประมาณหนึ่งพันห้าร้อยเจ็ด
ค่ะ
เนาะ
ค่ะ ในส่วนของกองทุนเองล่ะคะ
อืม
คุณธวัชชัยก็ดูเหมือนว่าจะเริ่มกลับมาซื้อแล้ว พอจะคาดหวังแรงซื้อจากกองทุนได้ไหมคะ
จะคาดหวังแรงซื้อจากกองทุนได้ไหมก็พอได้ เพราะว่าถ้าผลประกอบการกลุ่มธนาคารออกมาดียังไม่มีเหตุผลอะไรที่ว่าจะต้องขายต่อนะ
ค่ะ อืม
เขาควรจะซื้อแล้วนะ
ค่ะ
ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
แล้วก็เขาซื้อมา สามพัน กว่าล้านแล้วก็ เอ่อเป็นซื้อสุทธิเมื่อวานอีกเล็กน้อย ถูกไหมฮะ
ค่ะ
เมื่อวานนี้ก็ซื้ออีกเล็กน้อยมันก็ไม่เยอะมาก เพราะงั้นเนี่ยก็จะเห็นสายสัญญาณเริ่มแค่นั้นเองแต่เราก็ไม่ฟันธงว่าเขาจะกลับมาซื้อมาก
อืม
จนกว่าผลประกอบการของการเป็นออกมาชัดเจนเขาก็จะต้องมาวางแผนกันใหม่
ค่ะ
ใช่ไหมฮะก็จะเป็นภาพอย่างนั้นนะครับเพราะงั้นเนี่ยอย่างวันนี้เนี่ย
ค่ะ
หลุดหนึ่งห้าแปดห้าแล้วต่อไปก็จะอยู่ที่หนึ่งห้าเจ็ดสามสำหรับ SET Index นะครับ
ค่ะ ถ้างั้นดูถ้าในภาพรวมหรือภาพใหญ่เนี่ยโอกาสที่จะกลับมาปรับตัวบวกต่อได้ยังมีไหมคะสำหรับตลาดหุ้นไทย
คือต้องพักปรับตัวเป็นเรื่องธรรมดานะต้องต้องบอกก่อนว่าอยู่ในอยู่ในสิ่งที่เรา
ค่ะ
forecast ไว้อยู่แล้วนะครับคราวนี้พอพอพักหรือว่าปรับตัวระยะสั้นๆแล้วอ่ะ
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
นะเพราะนั่นคุณจะต้องพิจารณาว่าจะซื้ออะไรบ้างจะซื้อไหม นะครับจะเล่นรอบอย่างไรกันมากมากกว่า
ค่ะ
โดยเฉพาะภาพ medium term ถูกไหมหลังผลประกอบการกลุ่มธนาคารมาเนี่ย
ค่ะ
สามเหลี่ยมพีระมิดด้านล่างเนี่ยอาจจะไม่เกิด อย่างที่เราได้คุยกันไปแล้วอาจจะไปเกิดด้านบนมากกว่า
ค่ะ
อาจจะต้องไปซื้อข้างบนมากกว่าถูกไหมฮะเพราะงั้นผมกำลังจะบอกว่ากำลังจะสื่อว่า
ค่ะ
ตอนนี้เนี่ยถ้านับเป็นระยะมีเดียมจะอย่างอย่างกรณียุบย่อลงมาแล้วเนี่ยตัวของ SET Index นะครับคือเราเห็น
ค่ะ
bottom แล้วล่ะว่าเขาเคยลงไป ถูกไหมฮะลงไปทำจุดต่ำสุดที่เป็น double bottom อยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบสาม หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบห้า ถูกไหมฮะ
ค่ะค่ะ
แล้วถ้าเขายืนหนึ่งห้าเจ็ดสามลงมามาปิด gap หนึ่งห้าเจ็ดสามเนี่ยระยะ medium term เนี่ยคุณซื้อตรงนี้คุณก็มีความเสี่ยงในแง่ของผลประกอบการที่จะทยอยประกาศมา
อืมค่ะ
ยอมรับไหวไหม
อืม
อืม ค่ะ
ถูกไหมฮะเพราะว่าในแง่ของ
ครับ
valuation ที่ไม่ได้คาดการณ์ไปล่วงหน้าอย่างเช่นพวกเอ่อ financial ratio ต่างๆดูดีนะดูถูก
ค่ะ
ที่ราคาถูกอะ แต่อย่าลืมว่ามันเป็นอดีตมันไม่ใช่ update update กำลังจะ update เนี่ย กำลังจะ update ปัจจุบันก็คือผลประกอบการกำลังจะออกมาเนี่ย คุณรับได้ไหมอ่ะ ถ้ารับได้คุณก็เพิ่มพอร์ตแต่ถ้ารับไม่ได้คุณก็ต้องทิ้งทิ้งตรงนี้ไป
อืม
แล้วก็ไปลุ้นอนาคตข้างหน้าถ้าผลประกอบการออกมาดีคุณก็ต้องยอมรับว่าคุณต้องซื้อแพง
ค่ะอืม
ถูกไหมอันนี้นี่คือคือหลักการลงทุนง่ายๆเลย นะครับแต่ถ้า
ค่ะ
จะ ขยับปรับเปลี่ยนโปรเทคความเสี่ยงให้ยอมรับกันได้บ้างคุณทดลองซื้อดีไหมเวลาเขายุบย่อ
อืมค่ะ
ครับ
ถูกไหมฮะ คือถามว่าทุกคนกลัวไหม กลัวกันหมดเวลา SET Index ลงมาหนึ่งห้าห้าสามถามว่าลงเพราะอะไรลงเพราะ factor ต่างประเทศไม่ใช่ในประเทศของเรา
อืม
ใช่ไหม
ครับ
ลงเพราะลงเพราะอะไรไม่ใช่ผลประกอบการด้วย
อืม
แต่เราว่ากลัวกันนะ
ค่ะ
พอเกิดความกลัวกันตรงนี้ขึ้นมาปุ๊บ ต้องยอมรับว่าความกลัวอันนี้ก็เป็นความเสี่ยงอย่างหนึ่ง ถูกไหมการบริหารความเสี่ยงนี่จะเป็นอะไรที่ยากมาก
ค่ะ
นะครับเพราะว่า นักลงทุนไม่ได้มีแค่คนสองคนที่ซื้อขายกันในตลาดเท่านั้นเองมีเป็นล้านเนี่ย ล้านความเสี่ยงที่คุณจะต้องไปพิจารณากันเอาเอง ใช่ไหมฮะแต่ละเคสนะครับอันนี้ก็ต้องต้องบอกกล่าวกันนิดหนึ่งเพราะฉะนั้นพอยุบย่อลงมาแล้วผมตั้งคำถามไว้ว่า
ค่ะ อืม
คุณจะทดลองซื้อกันไหมล่ะ
ค่ะ
ตอนนี้ผลประกอบการอย่างวันนี้จะเป็น ที ที บี ประกาศออกมาเมื่อ เค เค ที ที บี วันนี้จะประกาศแต่ที่ออกมาแล้วคือ เค เค พี ผมให้การบ้านผมไม่เฉลยว่าออกมาดีไม่ดีอย่างไร
ค่ะ
คุณไปดูว่า เค เค พี ออกมาเซอร์ไพรส์ตลาดไหมดีกว่าคาดหรือเปล่า
อืม
แล้ว ที ที บี อ่ะวันนี้จะออก
ค่ะ
ใช่ไหมฮะเฮ้ยข้อมูลเหล่านี้เนี่ยคุณเอาไปประกอบพิจารณาการตัดสินใจกันเอา
อืม
ว่าคุณจะซื้อไหมด้านล่าง
ค่ะ
อันนี้อันนี้แหละคือรายย่อยจะต้องคิด รายย่อยจะต้องช่วยกันคิดแต่ถ้า ถ้าเราติดตามกันในเรื่องราวของบทวิเคราะห์ analysis guide อย่างตอนเช้าวันนี้เนี่ยเราก็ได้คอมเมนต์ในตัวของกลยุทธ์การลงทุน อย่างหุ้นที่ให้ผลตอบแทนดีเนี่ยก็เป็น เค ที บี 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 แอล เอส ซี บี
อืม
บี แอล เอ นี่เป็นประกันละแล้วก็ไทยประกันชีวิตด้วย
อ๋อ บีแอล
กลุ่ม reopening domestic play ก็น่าเล่น
เอ ค่ะ
บาท weaken เราก็น่าเล่นด้วย
ค่ะ
ใช่ไหมอย่างเช่นเอเชียนเอเชียนวันนี้เป็นหุ้นคอไปคุยไปเป็นหุ้นเด่นของเรามัน ก็เลือกได้ก็เข้าไปดู
อืม
ครับ
ในเว็บไซต์เราได้เรามี recommend ไว้ในตรงหัวข้อกลยุทธ์การลงทุนนะ
ค่ะ ได้ค่ะ
ครับ
อ่า ก็สำหรับนักลงทุนนะคะ
เอาละครับ ก็ ครับ
ค่ะ แล้วค่ะ วันนี้ขอบคุณมากค่ะ คุณธวัชชัยค่ะ
ยินดีครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ เอาละค่ะ กลับมาดูนะคะ
สวัสดีครับ
สำหรับตลาดหุ้นไทยค่ะ ล่าสุดดัชนีลงไป หกจุดแปดห้า จุดนะคะ อยู่ที่ระดับ หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบเอ็ดจุดแปดเจ็ด จุด มูลค่าการซื้อขาย แปดพันสองร้อยเก้าสิบสี่ ล้านบาทค่ะ ส่วนห้าอันดับหลักทรัพย์ที่มีมูลค่าการซื้อขายสูงสุด โอ้ วันนี้เดลต้าน่าจะเป็นตัวฉุดตลาดนะคะ คุณสุนันท์ลงไป ยี่สิบสี่ บาท อยู่ในอันดับที่หนึ่งนะคะ อยู่ที่ หกร้อยสี่สิบหก บาท อันดับที่สอง สผ.ค่ะ บวกไป สองบาทห้าสิบ อยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด บาท อันดับที่สาม ธนาคารกรุงเทพบวกขึ้นมา ห้าสิบ สตางค์ อยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด บาท อันดับที่สี่ อี เอ ไม่เปลี่ยนแปลงนะคะ เก้าสิบสาม บาท และอันดับที่ห้า บี ดี เอ็ม เอส ค่ะ ก็ลงไป ยี่สิบห้า สตางค์ อยู่ที่ ยี่สิบเจ็ด บาท เจ็ดสิบห้า สตางค์ค่ะ
ครับ อันนี้ก็อย่าเพิ่งรีบร้อนนะครับ ตลาดยังไม่นิ่งนะครับ จากลงมากก็ลงน้อย เออ จากลงน้อยไปลงมากนะครับ ตอนนี้ก็ลบล่าสุด เจ็ดจุดสองหก จุด ก็เป็นสถานการณ์ที่คุณธวัชชัยแนะนำแล้วนะครับ
ค่ะ
ยืน ดูครับ
อืม
ไม่ต้องวิ่งเข้าไปเก็บหรอกครับ
ค่ะ
ยังไม่น่าจะใช้เวลาที่จะเก็บของนะครับ
ก็สำหรับ medium term ก็รอนะคะ แล้วก็ทยอยเก็บสะสมเมื่อหุ้นเนี่ยปรับตัวลดลงไปนะคะ ซึ่ง bottom เดิมก็คือ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบสาม ถึง หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบห้า จุดนะคะ ก็รอติดตามสถานการณ์กันค่ะ วันนี้หมดเวลาแล้วนะคะสำหรับรายการคุยคุยหุ้นเราทั้งสองคนรวมถึงทีมงานลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ